น้ำหนักแม่ขึ้นมา น้ำตาแทบจะไหล เสื้อผ้าใส XL ยังยัดไม่เข้า พ่อก็บ่นทุกวัน ค่ำยันเช้า เอาเมียเก่า กูคืนมา
โอ้โห นี่ครับ เป็นเพลงรับเทศกาลวันแม่ได้เป็นอย่างดีนะครับ และที่สำคัญคือในโซเชียลโดยเฉพาะใน TikTok นะครับ ยอดวิวทะลุ 2.8 ล้านวิวไปแล้ว แต่งานนี้ทำเอาแม่ทั้งประเทศสะดุ้งโหยงครับเนี่ยครับ คลิปนี้เป็นไวรัลอย่างมากนะครับ ลูกชายคนนี้ครับร้องเพลงวันแม่ แต่เป็นเพลงวันแม่เวอร์ชั่นใหม่ครับเนี่ยครับคือผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเนี่ยนะครับเขาลงคลิป เด็กชายอยู่ในคลิปนี้ชื่อว่าน้องไทยแม่ของน้องไทด์นะครับชื่อน้องไทด์แล้วก็คนหลังเนี่ยคือแม่ของน้องไทด์ โพสต์คลิปวิดีโอขณะที่น้องไทด์ลูกชายเสื้อสีเขียวเนี่ยครับพับผ้าไปแล้วก็ร้องเพลงแม่นะจริงๆไม่ได้ร้องแบบนี้นะครับแปลงเนื้อร้องมาจากของวงพี่เสกโลโซครับแต่เนื้อหาเนี่ยแม่พูดถึงแม่ที่ชอบกินของอร่อยจนน้ำหนักขึ้นพ่อก็บ่นและขู่บอกเดี๋ยวจะไปมีเมียใหม่ ก่อนที่สุดท้ายนะครับแม่จะตอบกลับมาทำเอาพ่อสะดุ้งเหมือนกันทำฮือฮาในโลกโซเชียลมากนะคนไปดู2 ล้านกว่าวิวนะครับทุกคนครับให้ทุกคนลองไปฟังเต็มๆครับ
แม่จ๋า แม่รู้บ้างไหม ว่าลูกชายคนนี้เป็นห่วงชาไข่มุกที่แม่ห่วงห่วงข้าวเหนียวมะม่วงกับทุเรียนของโปรดแม่ น้ำหนักแม่ขึ้นมา น้ำตาแทบจะไหล เสื้อผ้าใส XL ยังยัดไม่เข้า พ่อก็บ่นทุกวัน ค่ำยันเช้า เอาเมียเก่า กูคืนมา อีกไม่ นานแม่เคยบอกไว้ จะตัดใจ ไม่กินข้าวเย็น แต่ความจริง ที่ลูกได้เห็น แม่เบิ้ลเป็นสองจานทุกมือเลย ถ้าแม่ไม่ลดลงพ่อคงมีเมียใหม่
ถ้าพ่อทำได้ลง ลูกคงได้พ่อใหม่
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสาร สาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตามไทยนิวส์ของเราได้ในทุกช่องทางครับ